ในคลิปวิดีโอนี้ผมได้สร้างทะเลส่วนตัวของอาเมและก็แก๊งหมี วันก่อนเนี่ยพี่เมย์บ่นกับผมว่าแก๊งหมีเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวข้างนอกเลย ผมก็บอกไปว่าอากาศมันร้อนแก๊งหมีจะเป็น heat stroke ตาย แต่อาเมย์ก็ยังอยากให้ไปเที่ยวทะเล เพราะงั้นวันนี้ผมจัดให้ตามคำขอ นี่คือทะเลทิพย์ที่ผมสร้างขึ้นมา ทุกคนจะดีใจขนาดไหนไปดูกันเลย เราก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลูกๆแล้วก็เพื่ออเมเนี่ยป๊าป๊าทำได้แต่ว่าทุกคนดูด้านหน้าสิครับว้าว
โอ้สวย
เราไปโยนทะเลเข้ามาได้กันแบบนี้แต่ดูด้านหลังผมดิ
โอ้โหโคตรลุกเลย
คือเราต้องเคลียร์ของที่อยู่ด้านหน้าของปกติเนี่ยยกไปด้านหลังให้หมดนะครับด้านหลังสตูดิโอนี้ก็เลยดูรกมากแต่ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนขนาดน้องสุขสันต์นะลูกสาวนะ หนูชอบใช่ไหมคะ หนูชอบคนแรกเลยหนูเอาคนแรกเลยเหรอ หนูก็อยู่แก๊งหมีอ่ะลูก ดูคนสวยชี้แก๊งหมีเข้ามาหนูอย่าขู่เขานะอย่าห่วงที่นะลูกเข้าใจไหม
ขาวขาวขาวหนูสามารถทำให้มันเป็นหัวใจได้ด้วยนะ สุขขันอยู่
ตอนนี้พี่เมย์ไม่รู้นะครับเราจัดกันเร็วมากเราใช้ทีมงานนะครับผมไม่ได้จัดคนเดียวนะเบื้องหลังก็หลายคนอยู่ครับช่วยกันประมาณหกเจ็ดแปดคนโซนแรกนะครับจะเป็นโซนอาหารแต่เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีอันนี้เป็นต้นไม้ต้นไม้นี้เอามาจากอาณาจักรใต้ดินนะครับเรามาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าต้นไม้นี้งบประมาณเนี่ยสี่ต้นหนึ่งสองตรงนู้นสามสี่ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ป่ะหมื่นกว่าบาทแต่ว่าผมแบบเครียดนะผมก็เลยไปซื้อทรายเข้ามาเพราะว่าทรายนี้มันมีความละเอียดนะครับมันเป็นทรายพื้นทะเลเอาไว้ปูเอาไว้เลี้ยงปลาทะเลแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ทะเลแล้วเราแบบไม่มีน้ำเลยมันก็จะไม่ได้ถูกต้องไหมพี่ก๊อต
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำมันนั่นก็คือ
ไอ้
นี่
โอ้โห
อันนี้น้ำจริงนะครับแต่ว่าไม่ใช่น้ำทะเลนะครับมันจะมีความนุ่มละมุนนะครับมันเป็น
อุ้ยแล้วน่าจะใส่ผงบูซีเนาะจะได้เหมือนทะเล
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
มันเป็นน้ำ เอช ทู โอ พี่เอาดูน้ำดูนี่ มันเป็นน้ำที่มีความนุ่มลื่นมากนะครับนี่ถ้าเราสัมผัส texture มันจะเป็นประมาณนี้ไม่รู้เลยเอาจริงว่าน้ำธรรมดาเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวพามาดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นห่วงยางนะครับที่ผมใช้ใน challenge ต่างๆนะครับซื้อมามีห่วงยางที่หนึ่ง สอง สาม สี่พี่จะบอกอันนี้ผมเคยซื้อมามือสองพันกว่าบาทอันนี้จริงๆแล้วมันแพงมากไงแต่ซื้อมือสองเพื่อมาแต่งนะครับอันนี้ก็ซื้อมาใหม่นี่ก็ซื้อมาใหม่เพื่ออเมห่วงยางทั้งหมดซื้อมาใหม่ทุกคนจะดูของนะครับแต่ละอย่างที่ซื้อมามันจะไม่มีรอยตำหนิเลยนะฮะตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนอะไรพี่ก๊อตอะ
โอ้ ดีจัง เหมือน
เหมือนอะไรอะ
เหมือนแหดักปลา
ถูกต้องเราอยู่ที่ทะเลเรามาดูตรงนี้เนี่ยพี่เมย์เข้ามาปั๊บแก๊งหมีมาวิ่งเล่นแถวนี้ปั๊บพี่เมย์จะอยู่ตรงไหนที่จะให้ถ่ายรูปได้เขาเป็นผู้หญิงถึงแม้หน้าเขาจะเหมือนลิง
เฮ้ย อย่าว่าพี่เมย์
แต่อาอูก็รักอาเมย์อยู่ดีแต่ผมก็คิดเผื่อไว้แล้วว่าพี่เมย์เข้ามาเนี่ยให้เขาพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่าบางทีแบบเขาโตแล้วอาจจะไม่อยากเล่นน้ำเขาก็สามารถที่จะนั่งและมีแว่นเตรียมแว่นไว้แล้วนะอันนี้ของผมสีเหลืองอันนี้ของอาเมย์อาเมย์ก็จะนั่งแบบนี้เอ้ยผิดแว่น
เอ๊ะ
<laughs> ดูป้ายยังไม่แก่นะครับอ่าดูดูนี่เขาก็จะนั่งรับวิวอย่างเงี้ย
โอ้ยยังใหม่อยู่เลย
อ่า
เอ๊ะ
เหมือน feel อยู่ทะเลนะครับมองขึ้นไปข้างบนโอ้โหแดดจ้าซะเหลือเกิน แม่ทำอะไรก็ได้ตรงนี้ก็จะมีถังขยะนะครับแล้วก็หากมีเพื่อนๆมาแต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆตื่นสายกันนะไอ้บอสก็ยังไม่ตื่นมาการองเป็นไข้เป็นไข้ไม่ใช่แต่ไข้มาการองโดนต่อยตาตาปูดเดี๋ยวขึ้น
พึ่งพึ่งต่อย
ขึ้นรูปให้โหน่าสงสารเลยไอ้แป๊ะก็ไปเอาไฟเดี๋ยวไอ้แป๊ะน่าจะมาไอ้ปืนออกไปถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่ก๊อตจะไปถ่ายรายการอาหาร
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเล่นกับอาเมย์ที่นี่นะครับทุกคนแล้วก็เล่นกับแก๊งหมีเดี๋ยวรออาเมย์มาแป๊บหนึ่งพี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต เป็นบ้าอะไรเนี่ยพี่ก๊อตไปเรียกพี่เมย์ให้หน่อยได้ไหมเอาแก๊งหมีมาด้วยนะสี่ตัวพร้อมกันเลย ไม่ต้องบอกนะว่ามีอะไรเดินมาป้าให้พี่เมย์มาเซอร์ไพรส์ตรงนี้โอเคไหมจะดู react โอเคไป let's go come on baby let's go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  มาแล้ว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  เซอร์ไพรส์ อาเมย์มันบินใหญ่บินใหญ่บินใหญ่ แต่อาเมย์บอกว่าอะไรอาเมย์อย่าพาแก๊งหมีไปไหน
อยากพาไปเที่ยวทะเลแต่ว่าอากาศมันร้อนมันจะไปพร้อมกันไม่ได้อะ
เพราะฉะนั้น
เอาจัดไว้
ก็บอกแล้วว่ารายการเราเป็นรายการผู้ใหญ่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมย์ครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งเชิญนั่งก่อนครับอ่า โอเค ฟันจ๋าฟันไม่ไปลูกฟันมันไปไปนะคะฟันนั่งตรงนี้นะคะสีชมพูนี่ของหนู เปียชอบไหมลูกขนไม่มีสักตัวเลยขาดขนอาโฟทำอะไรพวกชี
โอ้ยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมันเป็นการแสดงอาณาเขตใช่ไหมตัวผู้ขอบคุณพี่ก๊อฟมากพี่ก๊อฟไปถ่ายรายการของ kot green ต่อได้เลย
Yeah, welcome to kot green Channel.
อันนี้ช่องเมพิงครับอันนี้ช่องเมพิงครับเชิญนะครับเชิญพี่ก็สามารถที่จะเดินไปเดินมาเล่นแถวนี้ได้นะครับถ้าเกิดเหนื่อยก็จะกลับมาแช่น้ำมันคือน้ำสับปะรด
น้ำอะไรอ่ะ สับปะรด
ใช่ลองกินดูกินได้ด้วยนะครับ อ้าวมีเพื่อนเล่นแล้ว
ใจ
น้องฟางน้องฟางกินน้ำสับปะรดไหมคะ ไม่กินหรอ
เรียน
หนูคนนี้นิสัยเป็นยังไงหนูคนนี้หนูคนนี้ถ้าเกิดลงไปหนูก็จะเลียทรายงั้นป๊าป๊าจะไม่ให้เลียพี่ไม่ดูแลดีๆนะตัวนี้ชอบเลียทรายเสียดายอะกังฟูไม่อยู่
ได้เลยพอจะ
ถ้ากังฟูอยู่นี่คือ
ถล่มแน่นอน
ใช่กังฟูไม่ไปอาบน้ำกังฟูไปอาบน้ำตัดขนนะครับทุกคน สุขสันต์วันเกิดก็ไม่รู้ไปเล่นที่ไหนด้านหน้านะครับไปกับแก๊งลูกๆเอาล่ะตอนนี้เนี่ยแก๊งหมีเราอยู่ในสตูดิโอนะครับข้างบนฝนตกด้วยมาลูกมา ป๊าป๊าจะพาเดินเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาเมย์ป๊าคุยกับลูกก่อนหนูตัวนี้นะคะเป็นคนที่ป๊าป๊ารักที่สุดนอนกอดกันทุกคืนเลยทำไมอิจฉาล่ะลูก ไม่อิจฉาสิ อะไร โอ้หนูก็รักป๊าป๊าเหรอมีแต่คนรักป๊าป๊านะครอบครัวเราเป็นครอบครัวสุขสันต์นะลูกนะตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่เจ็ดขวบใช่ไหมคะ เจ็ดขวบแล้วป๊าป๊ารักหนูไหมป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊ารักหนูทุกวันใช่ไหมป๊าป๊ามีที่ให้หนูวิ่งเล่นผมก็สัญญากับเขาไว้ว่าผมตอนนั้นผมอยู่หอยังไม่ทำ YouTube อ่ะผมจะมีที่เขาวิ่งเล่นผมจะพาเขาไปเที่ยวหลายๆที่ผมจะทำอะไรให้เขาได้เล่นหลายๆอย่างตอนนี้หนูอ่ะโห ทำไมหาวอะลูก <laughs> ขอบคุณค่ะป๊าป๊าก่อนลูกขอบคุณค่ะ อืมป๊ารักหนูนะมาเฟียครับมาเฟียมานี่ลูกมานี่หาป๊าป๊ามาเฟียมานี่เร็วๆคราวนี้ก็พูดเก่งลูกสาวคือแม่แฟนๆป๊าป๊าก็รักหนู ทีนี้เออลูกชาย ทีนี้หนูขอบคุณครับกับป๊าก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณสวยๆกับป๊าขอบคุณค่ะโอเคไปเล่นได้ครับเดี๋ยวให้น้องฟังรดน้ำก่อนได้ไหม
ดูดิน้องฟาง
หนูค่ะหนูอยู่ทะเลนะคะเข้าใจ
เล่นน้ำแล้ว
อยากเล่นน้ำเหรอ วันนี้หนูจะเล่นน้ำอยู่เหรอโอเคเราจะให้น้องเดินถอดเสื้อได้ไหม ถอดเสื้อก่อนเพราะว่ามันร้อนนะตอนนี้เราอยู่ทะเลไม่ต้องนุ่งแล้วบิกินี่โป๊ได้เลยอ่ะทุกคนสามารถวิ่งเล่นกันนะครับเราจะไม่จำกัดพื้นที่นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในนี้ตลอดอะไร
เขากินอ่ะ
ใช่ นี่คือของกินที่ผมเตรียมมาให้กับพี่เมย์นะครับมีบาร์บีคิว
โอ้
ใส่ถังมาเรียบร้อยนะครับสามารถย่างได้เลย
มีมะพร้าวด้วย
ใช่อันนี้แต่งไว้เฉยๆแต่ถ้าอยากกินตอนเย็นเดี๋ยวอาอูปอกให้
ได้เยอะ
เย็นอยู่เลยนะครับดูละอองโอเคทีนี้เดี๋ยวอาอูจะให้กิน
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paradise HI-END ครับแก๊งหมี เออกินเลยเออถือไว้เอาน้องฟองหายไปไหน
ไง
น้องฟองล่ะ ไหน ไหนบักหน่อยๆมันขาวมันหายไปแล้ว โอ้ยมันมีขุดโอ้ยมันขุดฟองมากินเนี่ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลบักแอปเปิ้ลอยู่นี่บักแอปเปิ้ลบักแอปเปิ้ลบักแอปเปิ้ลบักหน่อยๆเนี่ยบักหน่อยๆกินบักแอปเปิ้ล
อ๋อหนูก็อยากกินนะลูก
ฮะ
เออเอาไปเอาไป
ฟองต้องกัดสิลูกฟองเลียตายอเมฟองเลียตายจับอุ้มขึ้นไป เลียคอเลียเอาขึ้นไปบนนี้
อยากเลียทราย
กินบนนี้ กินบนนี้กินบนนี้เลียทรายไม่ได้
เฮ้ย พี่ก็เห็นว่ามีของหมาด้วยเหรอ
ใช่อันนี้เนี่ยเราจะทำอาหารให้หมาอันนี้เป็นปลา
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีขนมหมาแล้วก็เนื้อปลาอกไก่
โอ้จัดเต็ม
เนื้อปลาอกไก่ทั้งสองอย่างนี้จะทำให้แก๊งหมีกินได้อ่ะผมยกตัวอย่างนี้ให้ดูนะครับอ้าวสุขสันต์
อ้าววันเกิด
สุขสันต์วันเกิดอ่ะเงียบไปหนึ่งชิ้นโอ้ยแย่งกัน
อุ้ยแย่มัน
อย่าแย่งกันสิลูกกินใช่ไหมครับให้ไหม
ให้
ให้เหรอให้ให้อันเดียวแล้วพอนะ
ใจดี แบ่งคนละครึ่งได้ไหม
ปลาทูน่าเอ้ามันมีหลายชิ้นให้ไปเลยคนละชิ้นเอาไปหนึ่งตัวกินไปเอาสองกินดีๆนะครับ เก่งมากเลยโอเคเดี๋ยวโดนแย่ง <laughs> พอก่อนพอก่อนพอก่อนไอ้น้องรักไหนๆก็มาแล้วคนนี้สิ
ครับผม
ฝากติดตามช่องน้องรักผมด้วยนะครับนี่ mr peud
อ่า
Channel นักประดิษฐ์ชั้นนำของกองทัพโจรสลัดอูจุน
ใช่
แต่วันนี้เป็นตากล้องให้หน่อย
โอเคได้เลย
ไม่เล่นทรายแล้วคุณไม่มีเวลามาเล่นทรายแล้ว
เอา
ยา ไม่เอาแล้ว
เอา
เอา อุ้ยน้ำเย็นๆนะนี่จะบอกให้โอ้โหเย็นที่ไหนเลย มาเล่นน้ำให้หนูดูดิ เฮ้ยลูกเราหายไปไหนหมด
ไปหมดแล้ว
หายไปไหนหมดล่ะ
เอ้าสุขสันต์วันเกิด
อันนี้นะคะพี่เมย์
เกิดเกิดมาหาป๊าป๊าเลยมานี่ไม่ไม่ไม่อามีอย่ามาแย่งวันเกิดอาโอเกิดเกิดค่ะเกิดเดินเข้ามาลูก อาฟองอยากเล่นแล้วนะ
อย่าไปอาบน้ำฟองนะ
จะไปไหน ไปไหน ไปไหน เย็นไหมบอกแล้วว่าสนุกงานติดใจ เข้ามาเนี่ยมาดูน้องหน่อยเร็วน้องยังมีความสุขเฮ้ย น้องมีความสุข โอ้นี่กังฟูมาแล้วนี่กังฟู เฮ้ยฟักเฟืองลูกพ่อ ฟักเฟืองฟูมาหาป๊าที่ลูกกังฟู กังฟูลงมาน้ำนี่นะนี่เพื่อนนี่เฮ้ยทุกคนทุกคนนี่นี่นี่ไม่เป็นไรไม่ต้องมากังฟูเห็นน้ำไหมครับเห็นน้ำไหมกังฟูเข้าไหมครับของกังฟูเพิ่งอาบน้ำมานี่หว่า
ใช่อาบน้ำมา
แต่ถ้าเกิดมันอารมณ์มา ฟูครับอันนี้ให้เขาชิงช่องก่อนตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงพบปะกันนะครับระหว่างแก๊งหมีแล้วกังฟูกังฟูเขาจะอยู่ห้องตรงนี้แก๊งหมีจะอยู่ด้านหลังสตูแล้วก็หมาไทยของเราเนี่ยจะเฝ้าสตูดิโออยู่ด้านนอกเขานี่เนี่ยพอเขามาเจอกันเหมือนเพื่อนอ่ะเขามาเจอกันอ่ะแล้วมันบ้าจ่างอ่ะแล้วมันเล่นมันเฮฮาไป
ใช่ใช่
เออก็เลยกลายเป็นว่าเล่นมั่วซั่วเลย
น่าสงสาร
กูละเซ็งอ่ะ กูมาก่อน ป๊าป๊าทำไมอยู่ไอ้ตูดใหญ่นี่มันมานี่อ่ะ โปงครับโปงมานี่เร็วโปงมาหาพระเร็วมานี่เร็วเฮ้ยเอ้ยเล่นน้ำไหมไม่จะได้มาแล้ว
เฮ้ยขอแล้วขอแล้ว
มาแล้ว เข้ามาแล้วโอ้ โอ้คุณพันดี เอามาใหญ่มากตอนนี้
สระน้ำเป็นเล็กไปเลย
นั่งไม่ได้เล็กเกิน แล้วทำยังไงต่อตอนนี้สระน้ำกว้างเกิน สระน้ำเล็กไปเลยปู ไม่นั่งนะลูกอย่านะลูกหนูเพิ่งอาบน้ำมาออกไปออกไปออกไปเออค่อยๆไปจบไปน้องจ๋า หนูไปทะเลมาบ่อยแล้วใช่ไหมคะเออไปอยู่บนบ่อนี้ได้ไหม ได้เลยเออจับไว้เออ อยู่บนบ่อแล้วนั่งลงฟันนั่งลงค่ะฟันนั่งลงหนูเก่งจังเลยหนูลอยไปกับบ่อนะคะนี่แหละครับที่ทุกคนเห็นแก๊งหมีปัจจุบันนี้ทุกคนจะสังเกตพฤติกรรมโอ้โห เอาใหญ่แล้วเว้ย
ล้ำอ่ะล้ำ
บินละหาป๊าป๊าอีกแล้ว
ลงอีกแล้วลูก
ครับลูกหนูเพิ่งอาบน้ำมาป๊าป๊าไม่อยากให้หนูนั่งอยู่ในนี้เลยอ่ะป๊าป๊าไม่อยากให้หนูเล่นน้ำไม่อยากให้หนูเดินดินเลยอ่ะเข้าใจไหมครับป๊าป๊าจะเอาหนูไปพักก่อนนะเข้าใจไหมเพราะหนูเพิ่งอาบน้ำมา
มองนะ
อยากเล่นน้ำก็ไม่ได้หรอกลูก หนูอยากเล่นเหรอแต่หนูเพิ่งอาบน้ำมาลูกเอ้ยคุณแม่ฟันฟันนี่จะนิ่งสุดอาโฟงนี่จะเกี้ยวกาดนะครับเวลาเจอคนแปลกหน้าส่วนตัวเนี้ยจะดื้อมากจะเก่งมากเวลาอยู่ในสตูดิโอเราถูกต้องป่ะ
ใช่
เวลาอยู่ข้างนอกเป็นยังไง นมเอาละตอนนี้เนี่ยพี่เมย์หิวหรือยัง โอเคเดี๋ยวแก๊งหมีก็น่าจะได้กินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำอาหารกินกัน
ได้ครับ
แป้ใช้อันนี้เป็นเชฟให้หน่อย
นักเก็ตใช่ไหม
ใช่ทำนักเก็ตใส่น้ำมันทอดให้พี่หน่อย
โอเคได้เลยวันนี้เชฟก็กินไม่ว่างเดี๋ยวเจอแป๊กกิน
จัดไป ฟันฟันสามฟันฟันอย่าเดินไปไกลเข้าใจไหมลูก คนสวยมาหลอกกันเร็ว เข้ามาหลอกกันเข้ามา นี่หล่อไหมคะ เฮ้ยรักกันหลายเฮ้ยขี้เดียดเฮ้ย
มาเปียก
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เขาอะไรนี่คมอะไรกันนักหนา
อื
อุ้ยเชฟแปะ
ม เป็นไงเป็นไง
ไม่มีการปรุงอะไรเลยนอกจากน้ำมันเหรอเชฟ
ใช่
อาแม่
สร้างภาษาให้เอา
ให้ใครอยู่
ให้มดอยู่
ให้มดอยู่เหรอแล้วถ้าเกิดมีคนมาโจมตีทำยังไงอ่ะ
เอาอามีก็จะไม่โกรธอามีก็จะสร้างบ้านใหม่
เหรอ
ใช
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆวันหนึ่งยักษ์มันเดินมาบุกอ่ะจะจะป้องกันยังไง
่ อ๋อป้องกันยังไงเหรอก็สร้างนรกไปเลยไม่เป็นไรหรอก
อะไร
ไปทะเลน้ำตกทรายใช่ไหม
ให้เดี๋ยว
ไหนฟองช่วยไหมคะ
ยังช่วยหลับว่านอนก่อนนะคะลูกเชื่อใจป๊าป๊านะคะ เชื่อใจป๊าป๊าเลยว้าไม่เชื่อใจอะไรไม่ไปแล้ว หนูไม่เอาแล้วเหรองั้นงั้นแก้ก่อนจุ๊บจุ๊บปากจุ๊บจุ๊บ
ไม่เอาด้วย อ๋อยิงอาเฟียครับจุ๊บจุ๊บหน่อย อาเดี๋ยวอ๋อยิงกันหมดโอ้โหเรายิงหมดก่อนนอนอย่ามาจุ๊บนะจุ๊บหน่อย เอาก่อนนอนอย่ามาจุ๊บนะ เอาเดี๋ยวตกกระป๋องนะครับเอาได
ไปแล้ว
้ เออ
นี่ไงคุณแม่
จานปาร์ตี้อาเมนะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่จับปั๊บปี้
ถือไว้ถือไว้อันนี้ของหมานี่มีอกไก่นิดนึงเ
อ้าว
อันนี้ขนม
ห็ดฟ้ามีขนมอันนี้แล้วก็มีปลาอันนี้ให้ใครอ่ะ
อันนี้ให้
โอ้โห
โอ้โห ต่อคิวรอเลย
โอ้โหตาแป๋วอะคะเนี่ยพี่ตาแป๋วอะโอ้โหหางโอ้โห
แป๊ะแป๊ะแป๊ะเดี๋ยวป้าจัดให้
ไปป้อนมาลูก นั่นรอก่อนนะคุณแม่กินอกไก่ก่อนเลยอกไก่เสร็จแล้วโอ้โหเอาไปเลย งับนี่
สเลนเดอร์
กินไปริมหาด
โอ้โห
กินน้อยๆหน่อยสิคะคนสวยคะ เอ้ยอร่อยเลย
ระวังทรายอาเมพอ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 ตรงนี้อันนี้นี่นี่นี่
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เออไม่โดนทรายคือตอนนี้อาเมถ้าเกิดผมไปเล่นน้ำด้านหลังนี่คือโคตรสดชื่น
อืม ฮะ ใช่มันจะเย็นมากเลย
ใช่
แต่ว่าไม่อยู่อ่ะ
แป๊ะแป๊ะกินก่อนได้ปะโอ้โห
เสร็จแล้วไปทำนักเก็ตให้อ่า
อาชนนักเก็ตหน่อยรายการเป็นพิธีเป็นพิธีชนนะไม่ต้องมีซอสเดี๋ยวช้าๆครับช้าๆอะไรอะกินแค่นี้เหรอให้เกียรติกันแค่นี้เหรอ
ร้อนนะร้อนนะ นี่โจน
อืม
ให้เกียรติกันแค่นี้เหรอกินอ่ะเออ
เออมันต้องกินคำเดียวแบบนี้ ไปไปไป โอ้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 
ไก่ครับไก่ อันนี้ไม่ได้หมักอะไรนะครับเป็นแบบต้นตำรับมาใช่ไหม
เป็น ไม่ใช่
ไปที่มา
ใช่
เฮ้ยมันไก่มันอร่อยจังวะเหมือนไอ้ไอ้ไก่ที่เราเรียกว่านิวออร์ลีน
อาเมย์อยากให้อาอูจะให้อาเมย์อีกอ่ะ
โอ้โห
อาเมย์มีของกินฟรีด้วย
อันนี้คืออูจัดให้อาเมย์แล้วก็จัดให้แก๊งหมีเพราะว่าดูดิเวลามาเล่นเนี่ยเขาเล่นกันแบบเขาสนุกสนานไงโอ้โห relax จัดอะ ไม่ไม่ เอาเม เอาเมเอาเมเราจะไปทะเลนู้นหรือทะเลเดซี อันนี้คือทะเลเดซีวันนี้เนี่ยโคตรเค็มนะครับทุกคนผมเคยทำคลิปทะเลเดซีลองไป search ดูอ่ะโคตรโหดไอ้บ่อเนี้ยโอ้ยบรรยากาศดูฝนดิ ป๊าดฝนไหมเห็นไหมครับทุกคนวันนี้อเมชอบนะครับอเมชอบ เออดีเลยและนี่คือลงผงบูซีแล้วนะครับสีน้ำมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีความฟ้านะครับ
ไปแล้วนะ
ไปยัย
เอาลงมาเร็ว
โอเค วันนี้เราก็จะเล่นน้ำกันสักพักหนึ่งด้านหลังนะครับเดี๋ยวหูอเม ไม่ก่อนหลังไว้ดิเดี๋ยวจม โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับเพราะบรรยากาศดีมากเลยแล้วมันสบายมากเลยแต่แก๊งหมีจะจมมาไม่ต้องเอาแก๊งหมีแล้วแก๊งหมีตอนนี้อาบน้ำอยู่นะครับถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กับช่วง
ก็ผม มีลูกเป็นหมา
จมจมจม ก็ผมมีลูกเป็นหมานะครับเพื่อนๆครับอยากให้ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาและกดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน อาบน้ำกันอาบน้ำกันบอกหน่อยๆเอาก่ออย่างนี้เลยเหรอ อาบน้ำกันก่อไว้ลูกก่อไว้อาบน้ำกันรอคิวอาบน้ำก่อดีๆอย่ากลัวน้ำทำไม คือมาเฟียฉี่ แข็งทื่อเลย เลยมาคนดิ่ง